โอ้หน่อไม้น่ากินเนาะ หั่นถั่วมะเขือ เอาละครับวันนี้ก็จะมีหลนปลาร้าหมูสับ เดี๋ยววิธีการวิธีทำ เดี๋ยวไปดูในคลิปกันเลยนะน้าอุ้ยก็จะทำไว้แล้ว หน้าตาน่ากินไหมน่ากินเนาะเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ เอาละครับวันนี้สวัสดีครับพบกับช่องครัวคุณวิรัตน์นะครับกับพบกับน้าอุ้ยวันนี้ก็จะมาทำหลนปลาร้าหมูสับนะครับตะกี้ก็จะมีหน่อไม้เนาะ แล้วก็เป็นพริกหยวกพริกนี่พริกเอ่อพริกแดงจินดานี่หั่นไปแล้ว ก็มีน้ำมะขามเปียก แล้วก็เครื่องสมุนไพรต่างๆนะครับข่าตะไคร้หอมแดงกระชายใบมะกรูด หั่นเป็นแบบนี้เลยนะครับผม ในส่วนของเอ่อผักน้าอุ้ยก็จะมีมะเขือเปราะเนี่ยมะเขือมะเขือรักบี้เนี่ย ก็ถั่วฝักยาวอันนี้ก็จะเป็นหมูสับ น้าอุ้ยก็จะสับนี่ไว้ประมาณนี้แล้วนะครับผม ก็วันนี้ก็จะใช้เป็นกะทิกล่องนะ แล้วก็น้ำปลาร้านี่ก็คือแล้วก็น้ำปลา ผงปรุงรสนะจ๊ะผงปรุงรสแล้วก็น้ำตาลปี๊บ แล้วก็จะมาดูในขั้นตอนวิธีทำกันเลยก็เติม กะทิลงไป เติมประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราจะทำเป็นหางกะทิก่อนนะ ก็เติมน้ำสะอาดลงไปนะครับผม ในลักษณะแบบนี้เลยเติมเป็นหางกะทินะ แล้วก็ เติมหมูสับลงไปได้เลยใส่ไปเลย ลวนลวนเลยลวน ก็ลวนเขาให้สุกเลยนะครับผม จากนั้น น้าอุ้ยก็จะใส่น้ำปลาร้าลงไป ใส่ไปประมาณสักหนึ่งทัพพีก่อนนะครับ หนึ่งทัพพีไม่พอนะอุ้ยก็ใส่ไปอีกหนึ่งทัพพีก็ประมาณนี้นะครับ พอเดือดแล้ว ให้เดือดมันแตกมันไปเลยนะครับก็ใส่เครื่องสมุนไพรของเราลงไปนะครับ มันจะหอมมากเลยนะเนี่ย ใส่ลงไปทั้งหมดเลยนะครับผม อันเนี้ยมันหม้อใหญ่มากเลยนะนี่นะอุ้ยใส่เป็นหม้อเนี้ย คลุกเคล้าคลุกเคล้า แค่นี้ก็น่ากินแล้วนะเนี่ย แล้วก็ใส่หน่อไม้ที่เราต้มสุกไว้นะครับ ปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บ ประมาณนี้เลยนะจ๊ะ เนี่ย เป็นไง น่ารับประทานเนาะ พอเดือดสักนิดนึงแล้ว แล้วก็ปรุงด้วย น้ำมะขามเปียกสักสองช้อนโต๊ะนะครับ มีเปรี้ยว มีเค็ม มีหวาน แล้วก็ปรุงรสด้วยผงปรุงรสนะครับ เติมผักต่างๆที่เราหั่นไว้แล้ว ใครจะใช้เป็นมะเขือเปราะแบบอื่นก็ได้ มะเขือน้าอุ้ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ แต่ไม่เป็นไรหรอก แล้วก็ตามด้วยกะทิที่เหลือนะครับ ก็เป็นกะทิที่เหลือจากกล่องแล้วก็ใส่ไปเลยให้มันเข้มข้น แล้วเราก็ จะตกแต่งด้วยพริกที่เราเตรียมไว้นี่ มันล้นเลยนะเนี่ย โอ้โห แค่นี้ก็สีสันสวยงามแล้ว พริกหยวก ลูกโดด เป็นพริกขี้หนูก็ได้นะครับ ได้หมดเลย น่ารับประทานไหมล่ะ เนี่ยกินกับผักสดๆเนาะ เอาละครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ ถ้าอย่า เอ่อ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้น้าอุ้ยด้วยนะ น้าอุ้ยก็จะทำคลิปอาหารเมนูอื่นมาให้รับชมอีกนะ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนะครับผม สวัสดีครับ